อแต่ว่าด้านหนึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะภาระเรื่องของค่าไฟก็กลายเป็นโจทย์ใหญ่ของผู้บริโภคในวันที่เราอยากให้ค่าครองชีพถูกลงวันนี้ไม่ว่าค่าไฟจะถูกจะแพงคุณผู้ชมจ่ายเท่าไหร่สิ่งที่เราสองคนอยากชวนจับตาก็คือแผน พี ดี พี หรือว่าแผนการพลังงานของประเทศฉบับใหม่ซึ่งจริงๆต้องประกาศปลายปีนะคุณอุรชัยคือมันมีแผน
ครับ
พี ดี พี ที่เขาพูดกันมาว่าปลายปีนี้รัฐบาลต้องเคาะแผนใหม่ปลายปีนี้แต่วันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วอะ
ปลายปีนี้ วันนี้ ยี่สิบ แล้ว
ยี่สิบแล้วทีนี้เราก็เลยไม่มั่นใจแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าตามที่มีข่าวแว่ออกมาว่ารัฐบาลจะประกาศแผน พี ดี พี โดยเฉพาะแม่งานใหญ่ก็คือกระทรวงพลังงานจะประกาศทันปลายปีไหมแต่คิดว่าต้นปีหน้า
ครับ
คงจะไม่ผิดพลาดเนื่องจากว่าแผน พี ดี พี ฉบับที่เราใช้อยู่วันนี้คือแผน พี ดี พี ฉบับปี สองพันสิบแปด มันใช้มาสี่ปีแล้ว
ครับ
ถึงเวลาที่ต้องทบทวนแล้วก็ประกาศใหม่ตามวาระนะคะคุณผู้ชมแต่ระหว่างรอแผน พี ดี พี ฉบับใหม่ชวนคลี่ฉบับ สองพันสิบแปด หน่อย
ที่ยังใช้กันอยู่นี้นะ
ที่ยังใช้กันอยู่ตอนนี้ว่าตอนนี้การใช้ไฟเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็การคาดการณ์เรื่องของไฟเป็นอย่างไรถ้าเราดูตามแผน
ครับ
พี ดี พี ฉบับปี สองพันสิบแปด เราจะพบว่ามีการคาดการณ์ว่าจะใช้ไฟในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ หรืออีก สิบสี่ ปีข้างหน้า
อืม
คือเขาคาดการณ์แบบพยากรณ์ไงล่วงหน้า
ครับ
สิบสี่ ปีข้างหน้าเขาบอกว่าถ้าเป็นไปตามแผนปี สองพันสิบแปด อีก สิบสี่ ปีข้างหน้าประเทศไทยจะมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมกะวัตต์
ครับ
ดิฉันพูดตัวเลขกลมๆเพื่อให้คุณผู้ชมไม่สับสนก็คืออีก สิบสี่ ปีข้างหน้าความต้องการใช้ไฟสูงสุดของประเทศไทยอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์แล้วกันค่ะ คือตัวเลขมันใกล้เคียงไง
อ่า
ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ห้าหมื่นสี่พัน อะ ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน กลมๆ
แต่เราจะไม่ขาดแคลนไฟฟ้าถูกไหม
ไม่ขาดค่ะเพราะที่น่าสนใจดิฉันเลยเอาตัวเลขการรายงานล่าสุดสำหรับกำลังการผลิตไฟฟ้าในสามการไฟฟ้าของไทยตัวเลขล่าสุดปี หกห้า ประเทศไทยเราผลิตไฟอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเก้า เมกะวัตต์
เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ ห้าหมื่น
ไอ้สูงสุด สิบสี่ ปีที่เราคาดว่าจะได้ใช้เนี่ยที่ที่ต้องใช้เนี่ย
คาดการณ์ ครับ
ห้าหมื่นสี่พัน
ห้าหมื่นสี่
แต่วันนี้ผลิตได้ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยกว่า
อ่า
มันห่างกันหลักร้อยอะคุณ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ก็ไม่ได้น่ากังวล
อืม
ไม่ได้ถึงกับต้องตุนไหม
ตรงนี้แหละ
คือมันมีเรื่องของความมั่นคงทางพลังงาน
ก็ตรงนี้ขนาดคุณเห็นตัวเลขคุณยังเอ๊ะมันไม่น่าจะต้องตุนไหมนี่แหละ
ครับ อ่า มันพอไหม
ก็เลยเป็นคำถามที่ภาคประชาชนและเครือข่ายที่เขาจับตาเรื่องของตัวเลขพลังงานเขาตั้งคำถามว่าเอ๊ะวันนี้เรายังจำเป็นต้องทำสัญญาซื้อขายไฟเพิ่มไหม
ครับ
สองก็คือการซื้อขายไฟตอนนี้ที่มันล้นเกินเนี่ยเราถอนอะไรออกได้หรือเปล่าทีนี้คำถามก็คือวันนี้กำลังการผลิตของเรามาจากไหนบ้างคือไฟฟ้าในประเทศไทยมาจากไหนบ้างตัวเลขล่าสุดจากเว็บไซต์ของกระทรวงพลังงานรายงานไว้เมื่อปี หกห้า ค่ะ
อืม
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เราผลิตไฟจากก๊าซธรรมชาติ
นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงต้องรอราคาก๊าซธรรมชาติ
อืม
ว่าจะขึ้นหรือลดเพื่อที่จะเคาะอีกทีว่าคุณผู้ชมจะได้ใช้ไฟที่มันถูกลงกว่าที่ประกาศไว้เมื่อวานหรือเปล่า
ค่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเราผลิตจากถ่านหิน เวทีขอบเวทีสิ่งแวดล้อมเราเพิ่งคุยกันไปว่ายกเลิกถ่านหินได้ไหม
ครับ ครับ
เพื่อที่จะไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สร้างก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะคะ แต่วันนี้ในแผนปี
ครับ
สองพันสิบแปด ที่เราใช้กันมา สี่ ปีใช้ถ่านหินผลิตไฟ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเล็กน้อยเป็นไฟจากการนำเข้าและการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ
อืม
และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพลังงานหมุนเวียนค่ะซึ่งก้อนพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเป็นก้อนที่คนจับตาว่ามากขึ้นได้ไหม
อืม ครับ
แดดก็ใช่ เอ่อ แล้วก็ลมก็ใช่
อืม
ส่วนอีก สามเปอร์เซ็นต์ เป็นพลังงานน้ำ อาจจะดูเป็นสัดส่วนที่น้อย แต่ไม่มีแนวโน้มลดลงเลยพลังงานน้ำ
อืม
สะอาดจริงค่ะ หมุนเวียนด้วยค่ะ พลังงานน้ำ แต่แหมมันมาจากการสร้างเขื่อน
ซึ่งมันก็จะไปกระทบส่วนอื่น
ก็อาจจะมีคำถามเรื่องการกระทบระบบนิเวศด้วยนะคะทีนี้ก้อนนี้คือก้อนที่มาของไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ตามแผน
ครับ
PDP ฉบับปี สองพันสิบแปด คุณดุรชัยคุณชวนคุณผู้ชมไปดูตัวเลขการใช้ไฟหน่อยว่าภาคส่วนไหนใช้มากใช้น้อยค่ะ
การใช้ไฟฟ้าคุณผู้ชมถ้าเรามากางดูอานิภาพมาพอดีเลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สาขาที่มีการเติบโตในการใช้ไฟมากก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ ขึ้นค่อนข้างสูง การใช้ไฟฟ้ารวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน กิกะวัตต์ชั่วโมงนะครับ ผมเอากลมๆนะ เพิ่มขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่นะครับ เกือบครึ่ง สี่สิบสี่จุดเก้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
เยอะไหม ก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ จากการผลิตสินค้าที่เพิ่มขึ้นหลังโควิดน่ะ
อ๋อเพราะว่าปี หกห้า มันเพิ่งจบแบบ เขาเรียกอะไรนะ สมรภูมิโควิดหมาดๆอะ
เศรษฐกิจซบเซามา หกสาม หกสี่
ค่ะ
พอ หกห้า ก็เปรี้ยงเลยนะครับ ในภาคธุรกิจที่มีการใช้ไฟฟ้า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งมาจากการยกเลิกมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อ่า โควิดอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับ ซึ่งมันทำไปสู่อะไร การท่องเที่ยวนะครับ ระบบธุรกิจ ระบบโรงแรม กลไกที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ธุรกิจภัตตาคาร ไนท์คลับ ธุรกิจอพาร์ตเมนต์ นะครับ ทั้งหมดก็ใช้ไฟฟ้า ส่วนการใช้ไฟฟ้าภาคครัวเรือนที่คุณผู้ชมใช้ในบ้านเนี่ยแหละครับ เปิดพัดลม เปิดทีวี มีสัดส่วน ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ลดลง
เอ้างั้นแปลว่ามาตรการที่รัฐบาลเคาะล่าสุดที่ให้คนใช้ไฟน้อยน้อยกว่า สามร้อย เมกะวัตต์นี่มันภาคครัวเรือนนะคุณ
ภาคครัวเรือน
ขนาด
จริงๆ ภาคครัวเรือนเนี่ยแบ่งด้วยนะ
อ่ะขนาดเป็นภาคครัวเรือนตอนบนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออตรงนี้ค่ะน่าสนใจค่ะคุณผู้ชมว่ามาตรการที่ออกมาจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนกลางตัวเลขเอาไว้คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตกัน
ครับ ครับ
ดูแล้วเนี่ยไม่ว่าความต้องการจะใช้มากใช้น้อยนะคะคุณผู้ชมส่วนหนึ่งที่คนคุยกันเยอะในนาทีนี้ไม่ใช่แค่ลดราคาค่าไฟหรือปรับโครงสร้างพลังงานแต่ทำให้เรามีเสรีภาพในการใช้ไฟด้วยการที่หลังคาบ้านเราเนี่ยมันน่าจะผลิตไฟได้มากขึ้นไหม
อืมอืม
ไฟฟ้าจากแดดไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะคะแต่